ตัวนี้จะเป็นชุดเดทนะคะ ตัวนี้เนี่ยอกจริงเขาเนี่ยนะคะ39เวลาสร้างพี่หงจะบวก4ก็จะต้องสร้างอก43นะคะ หน้าบวกครึ่งนิ้ว หลังลบ ครึ่งนิ้วนะคะ ทีนี้พอเวลาเราสร้างมาแล้วเนี่ยค่ะ จะเห็นว่าอกใหญ่มากอก39นะคะ ตรงช่วงรักกะแลเนี่ยค่ะเราจะปิด2เกต แล้วตัวนี้จะเป็นคอปาดเราจะปิด2ตำแหน่งเหมือนกันนะคะตำแหน่งละ1กระเบียด ไม่ได้เก็บตำแหน่งเดียวนะคะ เก็บ2ตำแหน่งตำแหน่งละ1กระเบียด วาดมาที่ยอดอกเลยค่ะทีนี้ เวลาเราเก็บตรงนี้ เราเก็บตำแหน่งตรง ข้างรักแร้เนี่ยนะคะจะทำให้ยอดอกตรงนี้ค่ะเขาเด้งขึ้นมานะคะถ้ากรณีคนอกใหญ่เนี่ยค่ะเราจะต้องปิดตรงนี้นะคะ ทีนี้เส้นตรงนี้ลบทิ้งซะเดี๋ยวเราจะต้องวาดใหม่ การปิดตรงนี้เนี่ยจะทำให้ อกตั้งนะคะ แต่ถ้าคนอกเล็กนะคะอกที่น้อยกว่า31ไม่ต้องปิดตรงนี้นะคะ เพราะว่าอกเล็กเนี่ยตรงนี้จะไม่สูงนะคะ ตรงนี้เขาก็จะตั้งขึ้นมา อย่างนี้นะคะ รับกับช่วงอกทีนี้เรามาเช็คอกอีกทีค่ะ43นะคะ อกเราบวกแล้วได้43นะคะแล้วเราก็บวกไปครึ่งนิ้วดังนั้นอกข้างหน้าจะต้องได้11นิ้วกระเบียดนะคะ เราก็วัดอย่างนี้ ให้ได้11นิ้วกระเบียดนะคะ11นิ้วกระเบียดนะคะวัดจากกลางหน้านะคะ เราจะต้องปรับอกเห็นไหมคะ ถ้าเราใช้เส้นเดิมเนี่ยอกจะขาดนะคะอกจะไม่พอ พอเราได้เส้นอกใหม่เนี่ยเราก็แต่งค่ะเอวเส้นเดิมแล้วก็ค่อยๆโค้งมา อย่างนี้นะคะทีนี้ก็ เช็ครักแร้ใหม่นะคะ บ่าคอข้างหน้าเนี่ยเราก็จะต้องปรับใหม่นะคะ ถ้าเราใช้จุดเดิมเนี่ยค่ะเขาหายไปนะคะ คอเราต้องการลึกตรงนี้นะคะเราก็ตั้งเกณฑ์หน้าใหม่ ตั้งเกณฑ์ตรงนี้ใหม่ค่ะ จับแพทเทิร์นนะคะจับแบบเนี่ยให้ตรงกับตัวเรา แล้วจากที่พี่หงวัดเอาไว้ก่อนที่จะปิดคอเนี่ยพี่หงวัดไว้แล้วว่าเส้นไหล่ตรงนี้ห่างจากกลางหน้าเนี่ย7 นิ้วกระเบียด นะคะ เราวัดเอาไว้แล้วทีนี้จากจุดคอลึกเนี่ยนะคะเราตั้งกลางหน้าใหม่ นะคะ เส้นไหล่เนี่ยก็จะขยับออกไปนะคะเส้นกลางหน้าจะเป็นจุดนี้นะคะ จากที่เราปิดนะคะ คือเราจะใช้ตำแหน่งเดิมไม่ได้ทีนี้เราก็เช็คว่า ไหล่เนี่ยค่ะเขาขยื่นออกไปเท่าไหร่ ขยื่นออกไป3 หุ่นเราก็มาย้ายจุดนี้ค่ะ ย้ายตรงนี้ด้วย ย้ายจุดด้านข้างคอเนี่ยออกไป3 หุ่นนะคะแล้วก็วาดเส้นไหล่ใหม่ ทีนี้ก็วาดเส้นคอใหม่นะคะคอตัวนี้ตั้งห่างออกมา2 นิ้วครึ่งกับอีก1 ขีด แล้วก็วาดใหม่ ก็วาดเส้นไหล่ใหม่นะคะ บ่าหน้าของเขาเนี่ย12 นิ้วครึ่ง เห็นไหมว่าถ้าเป็นเส้นเดิมเนี่ยจะเหลือแค่6 นิ้วกระเบียด6 นิ้ว 1 ขีดเองนะคะดังนั้นบ่าหน้าจะตึงถ้าเราไม่ปรับ บ่าหน้า12 นิ้วครึ่ง จะต้องได้จุดนี้นะคะขึ้นอยู่กับเสื้อนะคะถ้าเป็นเสื้อตัวหลวมบ่าหน้าจะบวกออกมาอีก1 เซนหรือครึ่งนิ้วนะคะแต่อันนี้จะเป็นเดทเข้ารูป เราบวกแค่หุ่นเดียวพอค่ะ แล้วเราก็โค้งไปหาแขนนะคะทีนี้เราก็มาเช็คความลึกของแขนนะคะ ว่าวงแขนตรงนี้ ใช้ได้ไหมนะคะ เช็คแขนว่าวงแขนพอดีไหมถ้าวงแขนไม่พอดีเราก็วาดลึกลงไป นะคะถ้าวงแขนไม่ได้นะคะเราก็วาดต่ำลงไปอีก หาเหล็กมาทับอย่าให้เขาขยื่นนะคะเช็คจากจุดเอวนะคะเอวเนี่ยความสูงเนี่ยจะต้องเท่ากันนะคะ ก่อนที่เราจะวัดรอบรักแร้เนี่ยค่ะ ความสูงจากเอวมาถึงรักแร้เนี่ยจะต้องเท่ากันก่อนนะคะ แล้วเราก็วัดค่ะตอนนี้ แขนหลัง9 นิ้วครึ่งนะคะ แขนหน้า ตอนนี้ได้20 นิ้ว 3แต่ว่าเราต้องการ21ค่ะ แล้วก็วาดลงไปอีก1 กระเบียดนะคะเพราะว่ารักแร้ของเขาเนี่ย19 19 บวก 2รอบวงแขนจะต้องได้21นะคะ ขาดไป1กระเบียดใช่ไหมคะเราก็วัดลงมาค่ะ เราก็ตั้งให้เท่ากันนะคะวัดจากเส้นเอวนะคะ เส้นเอวเนี่ยวัดมาได้7นิ้ว3ข้างหลังก็ต้องเช่นกันให้ได้7นิ้ว3นะคะไม่งั้นเดี๋ยวต่อเราไม่เท่ากัน ใช้ดินสอที่ด้ามยาวหน่อยนะคะอย่างเงี้ยอย่าใช้ด้ามสั้นนะคะ ด้ามสั้นเราจะโค้งไม่ได้ นะคะ โค้งตรงนี้จะกว้างหน่อยนะคะเพราะว่าอกเขาใหญ่ถ้าอกใหญ่เนี่ยตรงนี้เราไม่กว้างเนี่ย จะติดรักแร้นะคะตรงนี้จะเป็นช่วงโคนแขนของเขานะคะเราก็จะต้องวาดให้กว้างมาเจอกับบ่าหน้าเนี่ยค่ะ ทีนี้เราเช็ครักแร้ใหม่นะคะให้ได้21นะคะ21นะคะ ที่เราบวกรอบ2นิ้วนะคะ อันนี้จะเป็นไซส์ของสำหรับคนเจ้าเนื้อนะคะ ถ้าคนผอมตัวเล็กจะบวกไม่ถึงนะคะตอนนี้ได้ละ21เราก็จะใช้เส้นนี้เป็นเส้นวงแขนนะคะเราก็ตัดเลยค่ะ เส้นนี้คือเส้นที่เราจะใช้เห็นไหมว่าจุดไหล่ก็จะเขยื้อนออกไป จุดต้นคอเนี่ยข้างคอเนี่ยก็จะเขยื้อนออกไปนะคะถ้าเราไม่ขยับถ้าเราเก็บแล้วเราไม่ขยับเนี่ยก็จะมีผลนะคะ อย่างนี้นะคะอันนี้ก็จะเป็น แขนหน้าแล้วก็แขนหลังก็ตัดได้เลยค่ะ ทีนี้เราก็จะมาแยกเก็บทรงตรงนี้นะคะเช็คอกห่างก่อนอีกทีหนึ่งนะคะอกห่างของเขาเนี่ย7นิ้วครึ่งดูว่าเขยื้อนไหม นะคะ อกห่างอยู่ตรงนี้นะคะแล้วก็เช็คอกสูงด้วย อกสูงเขา10นิ้วครึ่ง จากจุดนี้นะคะ10นิ้วครึ่งแล้วก็8นิ้วครึ่งโอเคได้จุดนี้นะคะดังนั้นเส้นอกห่างเนี่ยค่ะจะอยู่ตรงนี้ กระดาษก็จะคลายตัวออกมาอย่างนี้นะคะ ทีนี้เราก็แต่งเส้นคัดทรงใหม่ได้เลยค่ะ นะคะ จุดอกห่างเขาขยับมานะคะ เราก็ต้องวาดเส้นคัดทรงใหม่อย่างนี้นะคะ เส้นเก่าก็ลบทิ้งไปค่ะ จะได้ไม่หลงนะคะ ทีนี้ก็พร้อมที่จะนำไป สร้างเป็นเดรส ตามแบบที่เราต้องการได้แล้วค่ะ เนี่ยค่ะ เราก็จะได้เส้นคัดทรงอย่างนี้นะคะ ตรงนี้เนี่ยจะเห็นว่ากว้างไม่มาก เพราะว่า อกกับเอวเนี่ยเขาห่างกันน้อยค่ะ อันนี้ จะเล็กหรือใหญ่เนี่ยขึ้นอยู่กับสรีระของผู้ใส่นะคะ จะไม่ตายตัวเท่ากันทุกตัวนะคะ ตัวนี้เนี่ย เกล็ดเอวเนี่ยพี่หงตั้งแค่นิ้วเดียวนะคะ เพราะว่าเอวตัวนี้เนี่ยเอวจริงเขา33นิ้วครึ่งนะคะ เราก็จะ เหลือพื้นที่ที่จะเติมเกล็ดเอวเนี่ยน้อยนะคะ